กว่าจะคิดได้มันก็ช้าเกินไป บางทีพี่ก็อยากจะตายให้มันรู้แล้วรู้รอดไป
โอ้คุณพี่ คุณพี่ร้องไห้ไปเลย ที่เรื่องหนี้สินที่คุณพี่บอกนะคุณพี่ไม่ต้องวิตก เดี๋ยวฉันจะไปจัดหามาให้ไม่ให้อายขายหน้าใครเขาได้ ฉันห่วงแต่คุณพี่จริงๆอ่ะ อยู่ตัวคนเดียวจะไปอยู่ยังไงได้ คุณพี่ก็แก่เฒ่าขึ้นทุกวันเจ็บไข้ไปก็จะลำบาก ทำไมคุณพี่ไม่มาอยู่กับฉันซะที่นี่ บ้านช่องก็ใหญ่โตพอจะอยู่ได้สบาย
แม่พลอย นี่แม่พลอยพูดจริงๆเหรอ
ก็จริงสิคะ
โธ่แม่คุณ แม่ทูลหัวของพี่ ทำไมแม่ถึงได้ดีอย่างนี้
พี่ มาอยู่กับดิฉันซะที่นี่เถอะ เรือนยังว่างอยู่อีกหลายหลังเดี๋ยวฉันจัดให้
ฉันว่าแม่พลอยทำถูกแล้วนะเรื่องคุณอุ่นเนี่ย เป็นไงฉันบอกแล้วไงว่าแม่พลอยไม่ต้องทำอะไรเลย อยู่เฉยๆเนี่ยสักวันหนึ่งคุณอุ่นแกจะต้องมาหาแม่พลอยเอง เป็นอย่างที่ฉันพูดไหมล่ะ
คุณพระเนี่ยผมนับถือจริงๆเลยครับทำนายแม่นราวกับตาทิพย์ <laughs> ว่างๆลองทำนายผมบ้างดิครับ
<laughs> หลวงพันเนี่ยแหละฉันขอทำนายว่าหลวงพันจะต้องเป็นแขกประจำบ้านนี้ บ่อยๆ และตลอดไปด้วย
อืม อันนี้เห็นได้จริงครับ
งั้นรับน้ำสิวิไลเลยไหมล่ะ
อันนี้ปฏิเสธไม่ได้เลยครับ <laughs> อืม
อ่ะแล้วคุณหลวงล่ะเอาสุราฝรั่งไหม
อ๋อ เรื่องสุราเนี่ยผมคงต้องขอตัวนะครับดื่มไม่เป็นจริงๆ
คุณเปรม คุณเปรมคงจะลืมไปว่าหลวงโอสถนั้นเป็นหมอ
<laughs> ลืมสนิทเลย คิดว่าเป็นพี่เขยอย่างเดียว แล้วคุณเชยล่ะ เมื่อไหร่จะมีลูกมีหลานมาวิ่งเล่นกันสักที
อุ้ยเรื่องนั้น ฉันก็ไม่รู้หรอกคงต้องถามคุณหลวงเขาเองอะค่ะ
<laughs> คือผมคงจะเป็นหมันนะครับ
คงไม่จริงมั้ง
ผมว่าคุณเชยน่าจะเป็นหมันมากกว่านะครับเพราะว่า คอยดุด่าผมมาบ่อยๆอันนี้เขาเรียกว่ากรรมมันตามสนองทำให้เป็นหมันได้
คุณหลวงนี่บ้าจริง
ฮ่าแม่พลอย ฉันว่าถึงเวลาแล้วนะที่เราจะต้องส่งลูกไปเรียนเมืองนอกสักที
อืม นี่คุณพระจะส่งลูกไปเมืองนอกทั้งหมดเลยเหรอครับ
ก็ตาอั้นกับตาออสสองคน ส่วนตาอ้นเนี่ยก็อยากเป็นทหาร ก็เลยให้แกเรียนโรงเรียนทหารที่นี่ ส่วนประภัยก็ ผู้หญิง ก็อยู่ถึงเมืองไทยนี่แหละ
เออแล้วนี่คุณพระจะส่งตาอั้นกับตาออสเรียนที่ประเทศไหนล่ะครับ
นั่นน่ะสิคะ
ว่าจะส่งไปให้เรียนที่อังกฤษ แล้วจากนั้นจะว่ายังไงก็ค่อย คุยกันต่ออีกที
อืม ผมว่าเขาท่าดีนะครับ ตาอั้นกับตาออสจะได้มีความซีวิไลเหมือนน้ำทิพย์ในแก้วนี้ <laughs>
คุณพี่คะ นี่คุณอานุ้ยคุณอาเนียนคุณอาของคุณเปรมเจ้าค่ะ
กราบคุณท่านทั้งสองนะเจ้าค่ะ อีฉันขอฝากเนื้อฝากตัวแล้วก็ฝากชีวิตไว้กับคุณท่านทั้งสองด้วยนะเจ้าค่ะ
คุณทงคุณท่านอะไรกันไม่ต้องเรียกฟังแล้วมันห่างเหินจะมาอยู่บ้านเดียวกันเป็นญาติกันไม่ต้องพิธีรีตรองมากจริงไหมจริงไหมแม่เนียน
จริงสิจริงสิ เอ๊ะเรื่องไม่จริง ก็สุดแต่คุณท่านทั้งสองจะกรุณาเถิดเจ้าค่ะ
คุณพี่คะนี่ลูกๆอีฉันค่ะ อ้นอั้นออสแล้วก็ประภัย กราบคุณป้าอุ่นซะลูก
น่ารักจริงๆทุกคน
กราบคุณป้าค่ะ
นี่ลูกสาวแล้วนี่
ชื่อประภัยค่ะคุณป้า
สวยเหมือนคุณแม่ สวยจริงๆซะด้วย อีกหน่อยเถอะโตเป็นสาวจะสวยถึงลือทีเดียวหลานป้าคนนี้ ป้าขอจูบที
ได้สิคะ
ฉันว่าคุณพี่ไปพักที่เรือนก่อนดีกว่านะคะฉันให้บ่าวจัดเตรียมน้ำท่าขนมนมเนยเอาไว้ให้แล้ว
คุณป้าคะหนูขอไปส่งคุณป้าที่เรือนได้ไหมคะ
ได้สิจ้าหลานรัก
ทางนี้ค่ะคุณพี่
ฉันว่าพี่สาวแม่พลอยเขาเนี่ย ท่าทางแปลกๆนะแม่เนียนแปลกไหมแปลกไหม
แปลกสิ เอ๊ะหรือไม่แปลก
อ้อนว่าคนอะไรก็ไม่รู้น่ากลัวจะตายไป โอ๊ยน่าตลกออกเออพี่อ้นว่าไงล่ะ
อืมแต่พี่ว่านะเขาก็เหมือนผู้ใหญ่ธรรมดาทั่วไปนั่นแหละ
อ่ะอ่ะไปไปไปใครจะไปกินขนมที่ห้องย่าเนียนก็ตามย่ามามามาช่วยกันพยุงย่าด้วย
หอม
นี่แม่พลอย พี่สาวใหญ่ของแม่พลอยเนี่ย เขาไม่เห็นฉันเป็นน้องเขยเลยนะ เขาทำเหมือนกับว่าฉันเป็นเจ้าพระเดชนายพระคุณอะไรเงี้ย ฉันนี่ก็เก้อเต็มที
นี่ มีพี่เมียเกรงใจไม่ดีหรอกเหรอคุณเปรม
แม่พลอยนี่ก็พูดเป็นเล่นไปได้ เราเคยเห็นเขาเป็นผู้ใหญ่เคยไหว้เคยกราบ ต้องมาเห็นเขาประนมมือไหว้อย่างเงี้ยฉันไม่เอาด้วยหรอก อายุสั้นกันพอดี แม่พลอยก็เตือนเธอหน่อยสิ
อ๋อก็ ซะว่ายกให้คนแก่ก็แล้วกันนะคุณเปรม นี่ แต่ที่ฉันแปลกใจเนี่ยคือประภัยต่างหาก ฉันไม่เห็นเคยเห็นประภัยสนิทสนมกับผู้ใหญ่คนไหนมาก่อนเลย ราวกับว่าถูกชะตากันมาก่อน คุณเปรมเห็นด้วยกับฉันไหม
จริงของแม่พลอยนะ
คุณพลอยคะ ทูนหัวของพิษ คุณทำคุณกับคนแก่ที่หมดที่พึ่งนะได้บุญนักหนานะคะ บ่าวเห็นคุณอุ่นแล้วก็ใจอ่อนทำอะไรไม่ลงแล้วค่ะเพราะอย่างน้อยๆเธอก็เป็นลูกนาย บ่าวขึ้นไปกราบตีนเธอบนเรือน เธอก็ไม่ว่าอะไรพูดจาด้วยอย่างดี ทำให้บ่าวเองก็มาคิดว่าหรือบ่าวจะเป็นคนไม่ดี ตอนเธอจะด่าจะว่าไงก็ไม่ว่าอะไรแล้วล่ะค่ะ บ่าวยกโทษให้เธอหมดแล้ว
ถ้าหากความเข้าใจของพลอยว่าคุณอุ่นเปลี่ยนไปจากแต่ก่อน จะมีความจริงอยู่บ้าง ก็เป็นความจริงเฉพาะบุคคลบางคนเท่านั้น
กราบคุณพี่เจ้าค่ะ
แม่พลอยมาพอดีทีเดียว พี่ว่าอีกประเดี๋ยวจะปอกมาปางริ้วขึ้นไปให้บนตึก นี่กำลังปอกให้ประไพเขาดู จะให้ลอกปลอกบ้างก็กลัวว่ามีดจะบาดมือ
คุณเชยบอกว่าอยากจะมาหาคุณพี่ฉันก็เลยพามาค่ะ
ฉันมีน้องเหลือแต่แม่พลอยคนเดียว คนอื่นน่ะเป็นพี่ต่างท้องน้องต่างไส้ บางทีเขาอยากจะมาดูฉันให้สมน้ำหน้ากระมัง
โถคุณพี่ก็ อีฉันตั้งใจมาเยี่ยมคุณพี่จริงๆนะคะนี่ก็คุยกับแม่พลอยเขาตั้งนานแล้ว
เรือนหลังเนี้ยแม่พลอยยกให้ฉันอยู่ ฉันก็อยู่แต่พอดีตัว แต่บางเวลาเมื่อมีคนที่เขาใหญ่โตมีบุญวาสนามาถึงเรือน ฉันก็รู้สึกว่าเรือนหลังเนี้ยมันเล็กลงไปเป็นกอง ไม่สมฐานะที่จะเชิญขึ้นไปบนเรือน อย่างแม่พลอยนะไม่เป็นไร เพราะเป็นพี่น้องกัน จะยากดีมีจนฉันก็ไม่ต้องอาย ประภัย ดูให้ดีๆนะลูก โตขึ้นน่ะจะได้ปอกมาปางริ้วได้สวยๆ